สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปชมงานศิลปะนะครับ ที่ตลาดเก่าหัวตะเข้นะครับ แกลเลอรี่บ้านสามครูนะครับ งานมีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับ ผมถ้าใครว่างก็แวะไป เยี่ยมไปชมกันได้นะครับ งานศิลปะก็มีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเซรามิก งานภาพวาดสีน้ำมัน ภาพวาดสีน้ำ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในงานนะครับ พอดี รุ่นน้อง แถวบ้านเห็นผมชอบ วาดรูปก็เลยชวนผม ไปแสดงงานด้วย ก็ต้องขอขอบคุณน้องโอ๊ตมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ชักชวนผมให้มาร่วมงาน นะครับ ลองดูไปเรื่อยๆนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ศิลปะหลากหลายนะครับ น้องๆก็มากันหลายคนเชียวครับ งานปั้นก็มีนะครับ มาไม่ยากนะครับ ตั้งแผนที่มาเลยตลาดเก่าหัวตะเข้นะครับ งานแกะสลักก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็น งานศิลปะของผมนะครับ ก็ที่เคยวาดวาดเก็บเอาไว้นะครับ ก็ได้มีโอกาสมาแสดงนะครับ ก็ยังไงต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็มีน้องๆมาถ่ายรูปมาอะไรนะครับ ก็ยังไงว่างก็มากันนะครับ สวัสดีครับ